โอเคครับผม ส่งงานซ่อมสูบนะครับผม ตัวนี้ก็เจอปัญหาหลายอย่างเลยนะครับผม ลูกค้าส่งมานะครับ ก็เปลี่ยนหัวสูบนะครับ หัวสูบหักมานะครับผม แล้วก็เปลี่ยน O-ring ให้นะครับ O-ring ที่ลูกค้าเอามาให้มันไม่ครบนะครับ เลยใช้ชุดใหม่ให้ไปเลยนะครับ ใส่ไปทั้งชุดเลยนะครับ ก็ปัญหาก็คือการกลับหายนะครับทำการวิธีแก้ก็คือ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวบอมนะครับรองไว้แทนนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แต่เวลาลูกค้าถอดซ่อมแล้วก็ระมัดระวังหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเกลียวเหมือนตัวที่มากับสูบนะครับ ดัดแปลงเอาครับ เพราะว่าหาไม่ได้ครับ หาขายไม่ไม่มีนะครับทำการ test นะครับ สักสี่พันนะครับ อุดปลายสายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นกรองเล็กนะครับ ผม โอเคครับ ขอ test สักสี่พันนะครับผม สี่พัน พี เอส ไอ นะครับทำการเปลี่ยนหัวสูบใหม่แล้วก็ชุด O-ring นะครับโอเคครับโอเคครับผม สี่พัน พี เอส ไอ นะครับ ปล่อยลมนะครับ ส่งงานซ่อมครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ท่านใดสนใจติดต่อก็แชทมาได้นะครับ